น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ รับปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆ เคล็ดการจัดหิ้งพระให้ถูกลำดับเพื่อความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองทั้งบ้าน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ รับปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆ จัดหิ้งพระให้ถูกลำดับ เพื่อความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองทั้งบ้าน จัดหิ้งพระรับปีใหม่ อย่างไรให้รับทรัพย์ ในวันปีใหม่ เป็นช่วงเวลาที่มงคล ที่เหมาะสำหรับการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ รอบตัวของเราและครอบครัว เพื่อเปิดรับเรื่องราวดีๆ และเหตุการณ์ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปตลอดทั้งปี และเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ปีใหม่ครั้งนี้ก็จะมาเผยเคล็ดลับวิธีการจัดหิ้งพระอย่างไร ให้มีแต่โชคลาภจะเป็นอย่างไรลองมารับฟังกันนะคะ 1. ทิศไหนเหมาะสมกับการจัดหิ้งพระ พื้นฐานสำคัญของการจัดหิ้งพระต้องดูสถานที่ของหิ้งพระ ทิศทางการจัดวาง โดยทิศที่เหมาะแก่การวางหิ้งพระ คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศเศรษฐี ทิศตะวันออกและทิศเหนือ สามทิศนี้จะดีที่สุด ข้อ 2 ลักษณะภาพรวมของห้องพระที่ดี ควรเป็นอย่างไร เนื่องจากห้องพระเป็นสถานที่ซึ่งมีพลังมากที่สุด จึงควรต้องสะอาด โปร่ง โล่ง ไม่ทึบ อากาศถ่ายเทสะดวก ลองสังเกตว่าบ้านไหนถ้าห้องพระสกปรก มืดทึบ ไม่มีแสงสว่าง มักพบกับปัญหาเรื่องของการเงิน และปัญหาสุขภาพ 3. หมวดหมู่หิ้งพระสำคัญที่ห้ามละเลย การจัดหมวดหมู่หิ้งพระที่ถูกต้อง ควรจัดเรียงตามลำดับลงมา การจัดหิ้งพระไม่ควรเอาพระ หิ้งพระ หิ้งเทพ หิ้งพระมหากษัตริย์มารวมกัน ควรจะจัดหิ้งแยกกัน ข้อ 4 การจัดของบริเวณใกล้หิ้งพระ หากจะวางของใกล้บริเวณหิ้งพระ อาจจะวางชั้นหนังสือสวดมนต์ได้ ความสูงของชั้นไม่ควรสูงมาก และควรแบ่งบริเวณให้ชัดเจน สิ่งของนอกเหนือจากนี้ไม่สมควรวางใกล้หิ้งพระ หากมีการถวายน้ำก็สามารถทำได้ เช่น อาจจะถวายทุกวันพระ ส่วนดอกไม้ไหว้พระหากแห้งแล้วควรเปลี่ยน ไม่ควรให้เฉาในห้องพระ เนื่องจากห้องพระนั้นเป็นสถานที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของที่เฉาแห้งจะส่งและถอดพลังในด้านบวกให้กลายเป็นด้านลบ ข้อ 5 ความเกี่ยวข้องของหิ้งพระกับชีวิต หิ้งพระมีผลมาก เพราะเป็นพลังด้านบวกทั้งการเงิน โชคลาภ สุขภาพ หน้าที่การงาน เป็นเรื่องของฮวงจุ้ย ถ้าดูหนังโบราณจะเห็นว่าห้องพระไม่ทึบเลย โปร่ง โล่ง สะอาด จะมีแค่ของเกี่ยวกับพระและของที่ใช้ในการสวดมนต์ นอกเหนือจากนั้นไม่ควรมาจัดไว้ในห้องพระ จะเห็นได้ว่าการจัดหิ้งพระส่งผลมากต่อโชคลาภและสุขภาพของเรา อีกทั้งการจัดหิ้งพระตามคำแนะนำก็ทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ ลำดับต่อไปเรามาดูกันว่าในห้องพระมีวิธีการจัดเรียงพระพุทธรูปอย่างไร ก่อนอื่นต้องมีพระประจำบ้านหรือพระประธานก่อน ซึ่งพระประจำบ้านที่ผู้คนนิยมเลือกมาบูชาได้แก่ 1. พระแก้วมรกต หรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของคนไทย และปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม 2. พระพุทธชินราช พระพุทธชินราชก็ถือเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยมาแต่โบราณกาลเช่นกัน 3. หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปที่ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในอุโบสถหลวงวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทราถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วประเทศนับถือ 4. พระประจำวันเกิด และหากบ้านไหนมีพระหลายองค์ การจัดวางตำแหน่งของหิ้งพระก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ต้องจัดให้ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อเป็นการให้เกียรติและเสริมมงคลแก่ชีวิต ทำให้ท่านมีฤทธิ์หรือมีบุญบารมีมากขึ้นด้วย โดยการจัดเรียงพระพุทธรูปบูชาในบ้านเรือนต้องไล่เลียงไปตามชั้นบุญบารมีของท่าน ดังนี้ ชั้นที่สูงที่สุด พระพุทธรูปอันเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า โดยหันหน้าพระพุทธรูปไปทางทิศตะวันออก แต่ถ้ามีพระพุทธรูปหลายองค์ ให้เลือกองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นประธาน ส่วนพระพุทธรูปที่เหลือ หรือพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมธาตุ สามารถวางในชั้นนี้ได้ แต่ต้องต่ำกว่าพระพุทธรูป ชั้นที่สอง รูปปั้น รูปจำลอง รูปภาพของพระอรหันต์ที่เราทราบ ชั้นนี้ให้วางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น พระสีวลี พระอุปคุต พระสังกัจจายน์ เป็นต้น ชั้นที่สาม รูปปั้น หรือรูปถ่ายครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ หากเป็นพระเครื่องต่างๆ ควรหาจานหรือถาดเล็กๆ มาวางรวมกันไว้ ที่สำคัญคือห้ามวางเครื่องรางของขลังไว้ในชั้นนี้เป็นอันขาด พวกเขี้ยวเสือ ตะกรุด กุมารทอง รักยม เอาออกไปซะ ชั้นที่สี่ รูปพระมหากษัตริย์ หรือพระบรมสานุวงศ์ ชั้นที่ห้า รูปครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาส หรือบรรพบุรุษที่เราเคารพ จะเป็นรูปหรือจะเป็นเถ้ากระดูกของท่านก็ได้ ข้อห้ามที่ห้ามปฏิบัติ 1. ไม่ควรทำหิ้งบูชาพระในห้องนอน เพราะบางครั้งคนเรานั้นอาจจะมีกิจกรรมอันใดที่ไม่สมควรในห้องนอนได้บ่อยครั้ง 2. ไม่ควรวางไว้ใต้บันได หน้าห้องน้ำ หรือบริเวณพื้นผนังที่สกปรก 3. ไม่ควรปล่อยให้หิ้งพระสกปรก ควรหมั่นทำความสะอาด ปัดกวาด เช็ดฝุ่นอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตาม การทำแต่กรรมดี การสร้างบุญกุศล และการละเว้นความชั่ว ก็ยังถือเป็นการบูชาที่ดี เพราะฉะนั้นควรทำทั้งสองสิ่งนี้ควบคู่กันไปนะคะ รับรองว่าชีวิตของคุณจะเจริญขึ้นอย่างแน่นอน ในวันหยุดครั้งนี้มาจัดเรียงลำดับพระในบ้านของคุณให้เหมาะสม และดูแลรักษาความสะอาดให้พวกท่านกันนะคะ สิ่งดีๆ จะได้เกิดขึ้นกับเราตลอดปีและตลอดไป นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ